ต่างกัน หมื่น บาท เป็นเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนครับ iPhone สิบเจ็ด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กับ iPhone Air สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กล้องหลัง สอง ตัวครับ กับกล้องหลัง หนึ่ง ตัว ทั้งคู่ซูมไกลสุด สิบ เท่าเหมือนกัน แต่รุ่น Air จะถ่ายแบบ ศูนย์จุดห้า ไม่ได้ ขอบอลูมิเนียม กับขอบไทเทเนียม แต่มีปุ่ม Action แล้วก็ Camera Control ทั้งคู่ ได้จอแบบ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สว่างสุด สามพัน nit เท่ากัน ครอบด้วย Ceramic Shield สอง ครับ ต่างแค่ขนาด หกจุดสาม นิ้ว และ หกจุดห้า นิ้ว แบตเตอรี่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิแอมป์ดูวิดีโอได้ สามสิบ ชั่วโมง กับแบต สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์ดูได้ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ห่างกันไม่มาก ลำโพงสเตอริโอเสียงแบบนี้ ลำโพงเดี่ยวเสียงแบบนี้ ตัว สิบเจ็ด ธรรมดาจะเสียงมีมิติมากกว่ากว้างมากกว่าครับ ชิป เอ สิบเก้า กับ เอ สิบเก้า Pro นะครับ คะแนนใกล้เคียงกัน ตัวนี้ test ในห้องแอร์เลยจะดีกว่าหน่อย แต่คือคะแนนไม่ห่างกันเยอะนะครับ iPhone สิบเจ็ด มีถาดซิมอยู่ แต่ Air ไม่มีถาดซิมแล้ว รองรับแค่ eSIM นะ เอาสุดท้ายเกือบลืมครับ หนา เจ็ดจุดเก้า มิล หนัก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม กับหนา ห้าจุดหก มิล หนัก ร้อยหกสิบห้า กรัม เป็นเพื่อนๆ จะเลือกตัวไหนครับ